สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาพบกับ Gravity Rush part ต่อมานะครับ น้องแคทกำลังแดกหมูปิ้งนะครับผมนะฮะได้ emotion ใหม่มาไง ก็ต้องใช้ในการเปิดเกมน่ารักน่ารักนะครับ ดูเขามุมหมับก่อนนะครับ กินให้หมดก่อนนะค่อยเริ่มกัน <coughs> มาแล้วก็ทิ้งใส่หัวดัตตี้มันอ๋อเก็บเข้าหลังนะครับผม โอเค ไปในเรื่องกันต่อนะฮะ Like a Radio นะครับ เหมือนกับวิทยุเลย
โอ้โอ้
ยังไงนะ โวเนี่ยเหรอ แมนชั่นของซันนะครับซันแมนชั่นนะครับ โคตรแฟนซีเลยวะ
ด้วย
แต่ว่าโวโก้ ไม่นอนที่นี่เมื่อคืนนี้ไม่ใช่เหรอ
จูจูลา
โวโก้อยู่บ่
โอลาบอก
เดี๋ยวก่อนคุณต้องรออยู่นี่นะโวโก้มาหาหน่อยโวโก้
โอ้
อีหยังกะ เฮ้ยคุณอยู่นี่
มาตัว
ดูที่นี่สิแม่งโคตรเจ๋งเลย นะครับอ๋อ reven ก็อยู่ข้างบนนะฮะกางเกงในนี่ชุดทีนี่รัดกางเกงในมาก <coughs> โอเค เอ้า โอ้โห จับยังกับข่มขืน เฮ้ย มีอะไร เฮ้ยโวโก้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ โวโก้ยังไม่อนุญาตนะครับ ถีบเข้ามาเลยนะฮะอะไรอีกเนี่ย reven episode 8แล้วนะครับ
ด้วย
เฮ้ย ไอคนที่อยู่ข้างนอกมันขวางทางฉันนะ
โอ้เปลว
ขอโทษนะ เมื่อกี้พูดอะไรเหรอ ช่วยฉันจัดการปัญหานี่ทีสิ
เซโซ
ปัญหางั้นเหรอ มีปัญหาอะไรเหรอ มีปัญหาอะไรว่ามา อ๋อ ช่างมันเถอะ อ้าว ชิบหาย ได้เวลาเปลี่ยนเส้นทางของเจอกาพาราเราแล้วแหละ ที่ฉันจะบอกเนี่ย เปลี่ยนเส้นทางเหรอ ยังไงวะ ไม่เข้าใจอธิบายที พวกฉันไม่มีอะไรเลยนะแต่ต้องเป็นทาสให้พวกสภา ถ้าต้องการจะเปลี่ยนมันแล้วก็ เราต้องยืมไปด้วยกัน โวโก้ตกลงมีอะไรล่ะ ฟังดูไม่เหมือนคุณเลยนะ บางทีเจ้านี่คงสมองเราเลือนไปแล้วมั้ง
โบจัว
แต่ว่าเขาพูดถูกนะ ฉันรู้ว่าลิซ่าไม่อยากให้เราไปยุ่งกับพวกนั้น แต่ว่านี่มันสำคัญเกินกว่าจะไม่ยุ่งด้วยแล้วแหละ เอาล่ะ ถึงมันจะไม่สำคัญ แต่เราก็ต้องทำมันแล้วล่ะ เยสโวโก้มันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ
ช่วย
ฉันมีไอเดียดีๆ จะฟังไหม ฟังสิมา
ตัวบีบเล
ถึงก็แดกจุดนะครับ
โบโบ
reven ของเรา
จูดูจูบลาบีโอวา
โวโก้นะครับ ก็สร้างเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรานะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ
ย
โอเค การล่อเข้าฐานทัพ เอาล่ะโวโก้กับ reven ไปก่อนนะครับ แล้วยังไงต่อ โอเค เราต้องมีแผนอยู่ในหัวของเรา วันนี้ยังไงดี บิสมาเรีย โอ้บทอะไรเยอะแยะวะ ไปที่บิสมาเรีย Head to mission location โอ้โห โคตรไกลนะครับ ดีที่มันมีออกซิเจนเดินทางให้เรานะครับ ตลอดทาง เอาออกซิเจนมันไกลมากไง คือมันต้องเก็บออกซิเจนเว้ย ไม่เก็บแม่งอะ โอ้โห โคตรเยอะ เดี๋ยว เยอะมาก โอ้โห นี่กะให้มาแบบ ไม่มีร่วงแน่นอนนะครับ ถ้าออกซิเจนจะเยอะขนาดนี้นะฮะ โอ้จะโดนยิงอะเด Take a picture ติดออกซิเจนวะ โป๊ะ พอยังไง
マルトは。
โอเคเยี่ยมมาก นี่เหรอนี่อันนี้คือสวยแล้วใช่ไหม Head to mission location ไปต่อ คนไก่ต้องบอกว่าเล่นเกมนี้แล้วความหวาดเสียวจะหายไปนะครับแต่ถ้าอยากหวาดเสียวมากขึ้นนะฮะให้ปรับมุมมอง FPS นะครับ โคตรหึมเลย โอ้คุณกูอยู่ไหนเนี่ย เห็นตัวดีกว่านะครับไม่เสียวเสียวน้อยนะเสียวน้อย หวังว่า ปืนใหญ่จะ ไอ้นั่นนะ จะปิดทำการไปแล้วนะครับ พลังใกล้หมดและเราก็ใกล้ถึงแวบ ว้าว <coughs> ไอ้เชี่ยโดนจับได้ ขอโทษฮะ คือร่อนมากไปหน่อยไม่นึกว่าต้องสปอตนะครับ ไม่ทันคิดไง ไม่ต้องสปอตด้วยวะ โอเคไม่ได้อ่านข้างล่างเมื่อกี้นี้มันบอกว่าอย่าโดนตรวจจับนะ ไม่ทันอ่านเว้ย ตอนนี้เรารอบเข้าฐานทัพแล้วนะฮะไอเรือยักษ์นี่ชื่อว่าบิสมาเลียนะครับ โอ้ยเฮีย โอเค วู้ เอาละเขาเคลียร์ไม่มีอะไร โบโก้ไม่จะเข้าไปเฮ้ออะไรน่ะดูนั่นดิ ฮะ ไนเกล ยิงใส่เลยเหรอ ยิงโดนมันอ๋อมาล่อแคทนะครับให้แคทเข้าไปได้นะครับ
シリ。
เยี่ยมมากเราเข้าได้แล้ว ไนเกลหนีไป จากแต่ก่อนเป็นพวกนะฮะเดี๋ยวนี้เราได้แล้วโอเคแผนสำเร็จแล้ว <coughs> โอเคฉันต้องถ่ายรูปนะ ยังไงดีก่อนอื่นเราต้องหาที่ถ่ายก่อน
アムシュリ。
High Rank Office โอเค Private Base Deck ระวังตัวด้วยล่ะ ต้องเงียบๆด้วย <coughs> Bismaria Alert Level โอเค ถ้าเกิดว่าเขาเจอตัวเนี่ยเราต้องรีบจัดการมันให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ใช่อย่างนี้กูเคยทำแล้ว โอ้โห อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เคยทำแล้ว ปลาใส่กระบาลอย่างนี้แหละง่ายดี โคตรสุด โป๊ะ บุ้ง ไม่โดนว่ะ โอเค แบะ ฉันต้องหาอาวุธไอสัตว์เดี๋ยวก่อน อาวุธอาวุธอาวุธ อาวุธอาวุธ ไปทางไหนวะเนี่ยโคตรไกล ไกลมาก ไอเชี่ย เราฆ่าไม่ทันมันโทรเรียกก่อนนะครับ มันตรวจพบแล้ว จริงๆถ้าเกิดมันหันหน้ามามันจะมีเวลาช่วงหนึ่ง <coughs> เอาใหม่ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว โบะ มันจะมีเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะอย่าให้ต้องรีบจัดการมาให้เร็วที่สุด คือไอกระสุนของเราอะเวลาเรายิงอะคือมันต้องดูองศาด้วยเว้ยบางทีแม่งกวนตีน เฮ้ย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  ดูเดี๋ยวมาแม่งไอ้แค่ยิงติดยิงติดดูดิ โอ้ยเวน เรื่องเยอะจังเลย กระสุนแม่งเป็นอะไรที่เหี้ยมมาก โอเค เอา <coughs> กรวยแทงหน้า กรวยอันนี้ลอยตามมาปิวลม หาทางไปที่แบบว่าน่าจะปลอดภัย โอเค โอเคครับ เรามีกรวยอยู่นะ เดี๋ยวแม่งเจอว่ะ <coughs> ไงนะ โป๊ะกลวยเต็มกลวยเลยครับผม โป๊ะ เดี๋ยว alert level ลดก่อนลดก่อน กระสุนแม่งมีจำกัดด้วยตรงเนี้ย ลดก่อนลดก่อน จำเป็นต้องตื่นเต้นขนาดนี้ไหม โอเค ข้างบนเป็นอะไรวะโอ้ยเต็มหน้าเลย โอ้ย สงสัยคิดไปเองนะครับเมื่อกี้มันเห็นเราไง มึงเจอ ป๊อกปั๊บปั๊บป๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ หมัดพยักเข้าไป โอเค ตรงนี้มีกระสุนเพียบเลยวะ โป๊ะแตก แหกตัว <laughs> ไอเชี่ยมันอ๋อตรงบน เชี่ยลืมมองตัวบนสัตว์เอ้ย เราแม่งเริ่มโคตรไกลคือมันต้องเริ่มใหม่หมดเลยเว้ย ดูดิ เค ระวังระวังระวังบางทีไอ้ถังกระมังหม้อนี่มันก็ เออ โอเคครับ เอาใหม่แล้วเราจะเร่งแล้วนะฮะ เราจะเร่งจังหวะนะครับผม โอเค โอเคอะไรวะนี่กู บางทีก็เกลียด mission ที่ต้อง stealth นะครับ ขอแบบสู้เลยได้ไหม สู้กันตรงๆ โอ้โห ถังกูเต็มหน้า เฮ้ย จัดการไอ้บนๆก่อนดีไหม มันมีพวกตามระเบียงอะที่มันจะเห็นเรานะครับ โอเค พวกตามระเบียงเมื่อกี้แม่งมองเห็นพอดีตัว โอเค ข้างล่างนี่รู้สึกจะมีตัวหนึ่ง ต้องจัดการรอบด้านก่อน เออ ติดแน่นอน มานี่ มันพยัก ถังเต็มตัวเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นถังที่เราลอยไหมผู้ควบคุมแรงโน้มถ่วงอย่างเรา เป็นไปได้อย่างไรหัวแตกไปหนึ่งดอก เพื่อนล้มยังไม่รู้ตัวอีกหรือ อู้ไม่เห็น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 ลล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  alert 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 มัน alert เว้ยถอยถอยถอย ไม่มีอะไร โอเคขึ้นมาได้ละมีกระสุนอยู่นัดหนึ่งนะครับต้องยิง ให้อย่างมีประสิทธิภาพ โอ้ แม่งลุ้นว่ะคือผมไม่อยากไปเริ่มใหม่เว้ยมันเสียเวลา ไม่งั้นผมต้อง save ตัวเองมาก ฟาร์มฟาร์มฟาร์มได้เวลาฟาร์ม ข้างหลังมีไหมข้างหลังไม่มีนะครับ ข้างหน้ามีไหม ข้างหน้าไม่มีนะครับ ใกล้แล้วเว้ย เราจะถึงแล้วเนี่ยเราจะถึงแล้วเนี่ยเราต้อง save ก่อนเราต้องดูทางด้วยนะครับ ดูผู้คน ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปใช่ไหม เอาตัวเองเข้ากล้องด้วยอะ นี่เดี๋ยวก่อน ยืนเป็น prop ยืนเป็น prop แดกครับผมยืนเป็น prop กินสักไม้หนึ่งสักกึบหนึ่งสักกึบบ๊อบ <laughs> นี่คือการถ่ายรูป report นะครับว่าเรามาจริงนะฮะ โอเค กลับจ้า ไม่ใช่กลับสิ เข้าไปที่ deck นะครับ เดี๋ยวก่อน เรายังมี alert level อยู่นะครับ เรายังมี alert level อยู่ หากระสุนเนี่ย ได้แล้ว3นัดกล่องทั้งนั้นเลย อึ๊บ ค่อยๆกระดึบกระดึบเดี๋ยวเจอแล้วมันซวย ฮัลโหล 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 โอเครอดอยู่แต่ข้างล่างมีตัวอะไรไม่รู้นะครับมีทหารแหละ มันล็อกเป้าเราต้องคอยดูเป้านะฮะ โอเค take picture ตรงนี้เดี๋ยวก่อน ไม่มีเลยนะครับข้างบนโล่งโจ้งมาก ถ่ายตรงไหน เอาไปก่อนแม่งยิงยาก เงี้ยเหรอ ใช่ไหม กลับไปถ่ายข้างล่างเลยบ้า อ๋อ ไกลๆไหม อย่างเงี้ยเหรอ เอาไหมได้ไหม perfect เยี่ยมครับ ต้องมีการซูม โอเคได้รูปมาแล้ว แล้วก็ private boat นะครับยืนแดกหมูปิ้งนะฮะ
し
เรายืนกินหมูปิ้งนะครับโอเคได้รูปมาแล้วเรียบร้อยแล้ว กลับไปที่ไซเกตแล้วก็รวมตัวกับโวโก้นะครับ โอเคครับ กระสุนมีไหมตรงนี้ ไม่มีเหรอ ไม่มีวะ พยายามหากระสุนอยู่ พยายามเปล่งพลัง ไม่น่าจะมีละ ฮิว กูจะเจออะไรไหม เหมือนมีใครบางคนอยู่ที่เกตนะ ใครวะ
우주씨.
ฮะ พวกเขามาทำอะไรตรงนี้วะ อย่างก็ พูดคุยอะไรกันวะ ไม่มีตัวสำรองงั้นเหรอ งั้นเราก็ต้องจัดการเรื่อง music program ยังไงดีล่ะนี่มันไม่มีปัญหาเลยเว้ยเราต้องร้องเพลงนะ โอเคโอเคเราต้องหาทาง หาตัวแทนมาให้ได้ เขามันจะทำอะไรวะมันเป็นมีการโชว์ไว้เหรอมีโชว์ร้องเพลงหรือยังไงงงนะครับ ช่างมันเราออกดีกว่านะฮะเรากลับ gate ยิงได้ไหมไม่ได้เหรอ โอเคไปเถอะ bye bye Open the door นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเธอน่ะแป๊บนึง ทำไมเหรอจะจับเรางั้นเหรอ ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไอชิบหายเจอตัวว่ะเรายังไงเนี่ยเราจัดการมันเลยไหม เตะแม่ง รวดเดียวนะครับแน่นอนเฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้มาหลบตรงนี้
어?
หลบอะไรวะฮะ ฉันแค่ มานะนี่มันเวลากี่โมงกี่ยามนะฮะ ฮะ อะไรวะ ฉัน จัดการมันเลยดีไหม เออเนี่ย knock them out นะครับ เตะก้านคอให้หมดไปเลย หยุดเล่นได้แล้วนะในเวลาโชว์แล้ว What the fuck ฮะ ทำอะไรนะ เอ้า เฮ้ย อะไรวะ หา เอ้า ทำอะไรอย่าจับนะ โดนอะไรวะ
イーブ、ボーレ。
เดี๋ยวก่อนสิเราไม่มีเวลาว่างมาเล่นแถวนี้นะ เร็วๆเข้าพวกอีกากำลังรออยู่ใช่แล้วโอเคโอเคได้เลยได้เลยเดี๋ยวก่อนมาทำไมเราอะ จำไว้ โชว์ให้สำเร็จล่ะโชว์อะไรเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมีใครบางคนอธิบายให้ฉันได้บ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะหยุดพูดคุยสักทีนะ ไปโชว์แล้ว โชว์อะไรล่ะเดี๋ยวโอ้ <laughs> ว้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ้า มาร้องเพลงเฉยเดี๋ยว มันนึกว่าเราเป็นนักร้องนะครับ ทำไงต่อดีเนี่ย From the sky apple นี่ from the sky แล้วกัน Red apple fail ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
Eila.
Red apple fail from the sky นี่ต้องมานั่งเรียงประโยชน์ใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผม เมื่อกี้มั่วไง มาร้องเพลง ใช่ไหม
A ku
ฟังแคทร้องนะครับ
a ku want to a shu do we say askup la la loa wino la la tu repule soli la lea judura tua aku want to a shu do we say
เฮ้ย งอ เย็ด
askup la la loa wino la la tu repule soli la lea judura tua.
โคตรเจ๋งเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ
Aku want to sure do we say
โอ้โห
Ascupula la loa wino la la tu repule soli la lea judura
นั่นมัน Gravity Shiffer นี่ อ้าว ไม่กูเป็นนักร้อง กูเป็นนักร้อง เดี๋ยว <laughs> ชุดลาตีสู้เลยเหรอ วับหมัดพยัก <laughs> อย่า <laughs> อย่าครับผม หมัดพยัก วุ้นฮะพยักเจ้ากูเจ้าจูจ้าจูจ้าโอ้ยเชี่ยมันเตะ เอาดาบปลายปืน จูจ้าหมัดพยัก ยุบนี่มีหมัดเขาศอกครบเลยนะครับ โป๊ะเต็มหน้าครับผมอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ย ฮึบ ปาดไปเลยปาดนั่นแหละปาดเข้าไป ปาดเข้าไป reven มาช่วยแล้วนะครับเยี่ยมมาก reven โชว์หมัดพยักให้เขาดูสิ เออน่ะ reven ไม่ช่วยนะครับคือต้องบอกว่าภาคนี้มีตัวช่วยนะครับ reven มาช่วยเราเสมอนะครับโคตรเจ๋งตรงนี้แหละ โอเคมา ผ่าข้างด้วยนะเกงใน <laughs> เป็นบ้าดูเกงในตลอด เออล่วงล่วงล่วง เต็มท้องสามข้อง เชียร์เยอะใช่ไหม แต่เราจับมันยกได้นะครับโคตรสบายนะครับเดินไปเดินมา อึ๊บนั่นแหละ จ้ะลุกขึ้นมาทำไมจ๊ะ วิวป๊อก เขาเรียกว่าปาปืนเข้าดาบปลายเดี๋ยวก่อนปาปืนเข้าดาบปลายคืออะไร พอแล้ว หยุดอย่าขยับ ถ้าขยับฉันจับนมเธออ้าวเดี๋ยวก่อน ลิซ่าซีซี่ แล้วก็ซิดโดนจับเหรอเอาชิบหายละ เอาแม่งไปเอาตัวประกันมา
ジュエーズフォンドゥ。
เอาละ ครบแล้วนะ
やむ。
โวโก้
ああ、V はクラッシュ。
ไว้อธิบายทีหลังนะ มาที่แมนชั่นนั่นสิ โอเคพวกเรายังดีกันอยู่นะจ๊ะนะคุณทหารถ้าแกปล่อยให้พวกมันหนีไปแล้วก็รู้นะว่าจะเกิดยังไงกับสัญญาเคลียร์ไหมเคลียร์ครับผมนะครับโวโก้แม่งกวนส้นตีนแม่งเอาอย่างนี้จริงๆด้วยหักหลังป่ะเนี่ยเชื่อชื่อแม่งอ่านยากมากดอราเฮลาเลออน The Council น่าเป็นสภานะครับ โอ้ไม่ชอบมันฮะเหมือนบ้านใหม่เลย หรอ ไอ้พวกนี้มันยังกับสภาเจไดไอชิบหาย รอยสักเธอนี่ดูป่าเถื่อนดีนะเผ่าของเรางั้นเหรอไม่นึกว่ายังมีเหลืออยู่งั้นเนี่ยถ้าเราถ่ายรูปไปเนี่ยน่าจะของแรน่าดูนะแกว่าเจ้าตัวเล็กนั่นจะมีรอยสักด้วยไหมบางทีรอยสักนั้นอาจจะหลบอยู่ก็ได้นะ เธอไม่ได้เป็นพวกเราเว้ยจะพูดก็พูดกับฉันนี่อย่ามายุ่งกับเธอทำไม โอ้ชอบสปิริตเธอจังนะแต่ว่าพวกเรามีแผนสำหรับเธอแล้วแหละเธอต้องช่วยเราจัดการในเรื่องต่อไปเราต้องการทุกสิ่งทุกอย่างในเหมืองแร่นั่นอะไรนะ
キリスジュ
แกโกหกฉันนี่หว่าเพื่อช่วยตัวเองงั้นเหรอแล้วคนอื่นๆล่ะ มันก็แล้วแต่เธอนะ แล้วแต่เราล่ะ พวกสภารู้เรื่องแล้ว
Tu buble
แล้วเขาก็มีข้อแลกเปลี่ยนด้วยแหละ
oloa olotesi.
ข้อแลกเปลี่ยนงั้นเหรอ ถ้าข้อแลกเปลี่ยนนั่นช่วยตัวประกันทั้งหมดได้เนี่ยเราก็คงไม่มีทางเลือกนะ
Levidu shujuse jutrua alone.
ลิซ่า ถ้าพวกเราต่อสู้หรือโต้เถียงกลับมันจะทำให้พวกเรามีปัญหาลิซ่าเคยเตือนไว้แล้วสิ่งที่ลิซ่าเตือนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเป็นจริงจนได้นะแย่แล้วครับ สับโอ้เรียนรู้การ sing a song ได้แล้วนะครับ โอเคเหมือนกับว่าเราไม่มีทางเลือกมากนะเนี่ย โอเคฉันจะรอที่นี่เพื่อจัดการเข้าไปพร้อมกับเธอ
イリアッパ。
จัดไป โอเคครับ แต่ว่าฉันห่วงบังก้าจังเลยอะ reven ก็ คือภาคนี้ชอบมากตรงที่มันมีตัวละครสนับสนุนเรานะครับ ในการช่วยเหลือนะครับ โอเคแม่งถูกจับว่ะ มี sing a song ด้วยเหรอ ไหนขอลองดิ sing a song ไหนวะ sing a song
ラララララ。
<laughs> น่ารักจัง แต่ถ้าแดกหมูปิ้งน่ารักกว่า โอเคครับ เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ จะค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับ ทีละ chapter แต่ว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ จะลงเป็น chapter ยาวๆนะครับ จะลงแบบ part ยาวๆเลยฮะ เพราะฉะนั้นศุกร์เสาร์ที่ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็เตรียมรับนะครับ คลิป Gravity Rush ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผมนะฮะไอ้บ้า โอเคครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ เป็นไงต่อไปมาทุกๆวันแน่นอนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆยี่